สวัสดีครับ พากันไปฮะวันนี้อยู่กับ Yamaha Fazzio นะฮะเรามีภารกิจ One Day Trip นะฮะจะขี่ไปไหนกันได้บ้างนะครับ กับน้ำมัน 1 ถังของรถ ที่เรียกได้ว่าประหยัดน้ำมันสุดๆคันนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่า จะขี่ไปไหนกันได้บ้างครับ Go! ออกมาจากช็อกโกแลตวิวครับเช็คอินแรกเพื่อมาเจอกับการจราจรที่แสนจะติดขัดเลยนะฮะ ครั้งนี้เนี่ยเรามา one day trip กับ Yamaha Fazzio นะฮะทำให้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการพลิกเลี้ยวนะฮะหรือว่าองศาความกว้างของแฮนด์นะครับที่กำลังกระชับพอดีมือ แล้วก็สามารถขับขี่ซอกแซกได้อย่างง่ายดายด้วยนะฮะรวมไปถึงน้ำหนักตัวครับที่เขาหนักไม่ถึง 100 กิโลกรัมเลยด้วยทำให้เจ้า Yamaha Fazzio เนี่ยพาผมนะครับมาถึงจุดมุ่งหมาย Archery ไทยฮะสถานที่ที่เหมาะกับการทำกิจกรรมสันทนาการนะครับไม่ว่าจะเป็นเล่นคนเดียวหรือมาเล่นกับเพื่อนนะกับการยิงธนูครับไม่ต้องห่วงครับว่าจะเป็นมือใหม่มือเก่ามือโปรมือเก่านะฮะตรงนี้เนี่ยเขามีเจ้าหน้าที่คอยดูแลครับสอนเราตั้งแต่ศูนย์เลยฮะตัวนี้ได้มาทำกิจกรรมกับ Yamaha ดีมากๆเลยฮะจาก Archery ไทยครับที่อยู่ย่านลาดพร้าวเนี่ยเราจะขับขี่ Yamaha Fazzio Hybrid Connected คันนี้นะครับไปที่คาเฟ่แถวแถวหัวลำโพงครับนั่นคือฝันคาเฟ่นั่นเองครับนอกเหนือจากความอร่อยของทั้ง soft drink แล้วก็อาหารแล้วนะครับเขาก็ยังมีเรื่องของกิจกรรมสนุกๆครับซึ่งเป็นกิจกรรมเกี่ยวกับศิลปะฮะ paint หน้าเค้กนั่นเองนะฮะหรือที่ทางร้านเนี่ยเรียกว่า Canvas Cake ครับก็เป็นกิจกรรมที่สามารถสนุกร่วมกันได้นะครับไม่ว่าคุณจะมากับเพื่อนมากับแฟนหรือว่ามากับครอบครัวด้วยนั่นเองฮะเราขับขี่กันต่อมาอีกนิดนึงนะฮะประมาณ 500 เมตร เพื่อที่จะมาชมนิทรรศการศิลปะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยเป็นส่วนจัดแสดงนิทรรศการของคุณซันเตอร์เขานั่นเองครับเป็นการรวบรวมผลงานครับที่สะท้อนแง่มุมความคิดจากการใช้ชีวิตตลอดระยะเวลา 33 ปีที่ผ่านมาของคุณซันเตอร์เขานั่นเองครับใครที่มีความชื่นชอบในผลงานศิลปะอยากจะเสพศิลปะดีๆครับก็มาเที่ยวกันที่ River City เพราะว่านอกจากผลงานของคุณซันเตอร์แล้วนะครับก็ยังมีนิทรรศการอื่นๆนะครับผลงานที่เป็น art gallery เนี่ยจัดแสดงอยู่ภายในมุมต่างๆของห้างด้วยนั่นเองครับเดินเที่ยวชมงานศิลปะสร้างสรรค์งานศิลปะกันแล้วครับเราขับขี่กันต่อไปอีกหน่อยนะครับผ่านที่ถนนเก่าแก่ของกรุงเทพอีกเส้นหนึ่งนะครับนั่นก็คือเจริญกรุงเยาวราชแล้วก็มุ่งหน้าเข้าสู่ท่ามหาราชนั่นเองครับเพื่อที่จะไปดินเนอร์สังสรรค์กันนิดหน่อยนะฮะจบวันแบบสวยๆบนหลังเบาะของ Yamaha Fazzio Hybrid Connected นั่นเองครับ
เอาละฮะตอนนี้ผมก็อยู่ที่จุดมุ่งหมายของเราแล้วนะครับก็คือท่าเรือมหาราชนั่นเองนะฮะซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จบ one day trip ของเรานะครับเรานะครับก็ขับขี่กันมาเป็นระยะทางระยะหนึ่งนะครับแล้วก็การเชื่อมต่อของเจ้า Fazzio Hybrid Connected คันนี้เนี่ยก็เชื่อมต่อผ่านแอปพลิเคชัน Y Connect นะครับซึ่งทำให้เราเนี่ยได้เห็นข้อมูลการขับขี่ที่เยอะมากๆนะครับทั้งระยะทางนะครับรวมถึงแผนที่เป็นบันทึกการเดินทางเลยนะฮะและตัวเลขที่น่าประทับใจสำหรับผมเลยนะครับคือเรื่องของอัตราประหยัดน้ำมันครับวันนี้พิสูจน์แล้วครับเป็นการขับขี่ที่เป็นการจราจรซะส่วนใหญ่นะครับแล้วก็อัตราการสิ้นเปลืองเนี่ยอยู่ที่ราวๆ 61.9 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับในแอปเนี่ยก็ยังบอกถึงข้อมูลปริมาตรน้ำมันที่ใช้ไปด้วยครับซึ่งเราก็ขับขี่กันไปเพียงแค่ 1.95 ลิตรเท่านั้นเองนะฮะยังไม่ถึงครึ่งถังเลย ซึ่งปกติการขับขี่ในจราจรแบบนี้เนี่ยมันค่อนข้างที่จะเปลืองน้ำมันมากๆนะฮะแต่ว่า Yamaha Fazzio Hybrid Connected เนี่ยก็ทำให้เราเนี่ยสามารถขับขี่ได้อย่างสนุกสนานนะฮะ enjoy การขับขี่แล้วก็มีความประหยัดน้ำมันด้วยนั่นเองครับนอกจากนี้นะฮะสำหรับ Fazzio แล้วเนี่ยจุดเด่นนะครับในเรื่องของมิติท่านั่งครับที่เขามีลักษณะที่กระทัดรัดนะฮะนำมาขับขี่ในเมืองเนี่ยค่อนข้างที่จะ compact ดีมากๆเลยนะครับเราสามารถพลิกเลี้ยวหรือว่าซอกแซกนะฮะขับขี่ไปตามเส้นทางการจราจรที่ติดขัดเนี่ยทำได้อย่างคล่องแคล่วมากๆเลยครับส่วนฟีเจอร์อื่นๆนะฮะไม่ว่าจะเป็นหน้าจอการเชื่อมต่อหรือว่าเครื่องยนต์ที่เป็นไฮบริดนะครับมี Smart Motor Generator เนี่ยมาช่วยในการบิดออกตัวนะครับทำให้มันออกตัวได้อย่างดีขึ้นไม่ต้องรอคันเร่งนะฮะสิ่งเหล่านี้เนี่ยประกอบกันเป็น Fazzio ที่ผมว่ามันเป็นรถที่นำมาขับขี่ในไลฟ์สไตล์ชาวเมืองแบบนี้ หรือว่าการเจอเส้นทางการจราจรที่หนักหน่วง ผมถือว่ามันทำได้อย่างดีมากๆ แล้วก็ตอบโจทย์มากๆเลยครับส่วนเพื่อนๆที่อยากจะได้รายละเอียดเยอะกว่านี้หน่อยเนี่ยก็ทางพี่โอนะครับก็ทำรีวิวไว้ให้เราแล้วนะครับสามารถไปติดตามคลิกดูได้ใน playlist ของเราเลยนะครับสำหรับ One Day Trip ผมและ Fazzio เนี่ยก็น่าจะจบประมาณนี้ฮะเดี๋ยวเรามีคิวไปดินเนอร์กันต่อบนเรือนั่นเองนะฮะยังไงก็ขอปิดภาพคลิปนี้ด้วยบรรยากาศชิลๆบนเรือยอชต์แล้วกันครับ บ๊ายบายเจอกันคราวหน้าครับ